กินมาม่าเผ็ดใส่พริกป่น2ช้อน
อ่า
ตัวช่วยมี นม น้ำอัดลม น้ำเปล่า น้ำมะนาวและพริกสดแข่งกินไปถ้าเผ็ดขอตัวช่วย
จับฉลาก
จับฉลาก ในนี้จะมี ตัวช่วยทั้ง5แบบนี้อยู่
ใช่เปล่ามั่นใจปะเนี่ย
ใช่ ใช่ดิ
สมมติว่าในนี้มันมีพริกในกล่องนี้มันมีพริกอย่างเดียวอะ
เฮ้ยไม่มีเราไม่โกงเราไม่โกง
เอาแน่
ช่วยเขาเรียกตัวช่วยไหมเนี่ย
ตัวช่วยดิ อันนี้มันอยู่ที่ดวงด้วยตัวช่วยเราอะอยู่ที่ดวงด้วย
ช่วย อ๋อโอเค
เห็นอะไรปะ
เอายัง
อ่ะ
ไป
3 4
2 1
เอาละ
โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยของกูไปไหนเอ้า โอ้โหไอ้เหี้ย กูไม่กล้ากินเลยสัตว์
อ่ะ เผ็ดว่ะ
เมื่อกินมาม่าเลยสัตว์น่าจะกินพริก
คำเดียวเองนะ จับก่อนได้ไหม
ขอช่วย แต่ขอช่วยจับเลย
เฮ้ย ตอนให้มันจับก่อนนะเฮียไม่ได้ของดีก่อนนะ
อ้าวไม่รู้เหมือนกัน
เผ็ดว่ะ
ผมเลยจะบอกเว้ย
น้ำมะนาวขวด เหี้ย
ได้น้ำมะนาวอีก จับไป หนึ่งช็อต
ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ
ไอ้เหี้ยคิดถึงแม่ว่ะ
ขอช่วย
อ่ะ
เอาจับได้จับ
นะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
นมนมนม
ไอ้นม ไอ้สัตว์มึงสัตว์
พอดีว่าพี่ได้นมมาน้อง พี่ได้นมอ่ะ
ฮะขอตัวช่วยด้วยกูไม่ไหวแล้ว ผมไม่ใช่พริกเหี้ยนะ โค้กได้โค้ก ได้โค้ก
ใครได้น้ำมะนาววะ
ไอ้เจม
ทำไมมึงได้เจ้าของดีๆกันวะ
อ่ะเหลือตัวช่วยเหลือน้ำเปล่ากับพริก ไม่ไหว เฮ้ยของกู ของกู นี่ ตีย้อหมดแล้ว
เผ็ดจริง หมดแล้วเนี่ยโอ้โหน้ำตาไหลหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยมันเด้งเข้ามือ
หมดแล้ว หมดแล้ว
น้ำหนึ่งแก้ว โอ้ยไวเลย
หมดแล้ว หมดแล้วไม่ไหวแล้ว
ไปต่อไม่ได้วะ
หมดแล้วไม่ไหวแล้ว ฮะ
ยอมแพ้ได้นะ
เออ
ไหวแม่งเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เจ็บตีทับ
ไอ้เหี้ย
ช่วย
ไม่ไหว ไม่ไหว ไอ้แก สดชื่น โดยคนกินหมดไอ้สัตว์จะ
ไม่ไหว
ตาไหลอะพี่ถึงแม่
โอเคครับน้องๆพี่ไม่ไหวแล้ว
โอเค
ครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ชอบก็กดไลค์
อยากให้เราทำอะไรอีกคอมเมนต์มาเลยด้านล่าง ไม่ไหวแล้วขอตัวไปกินน้ำก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย